ดีครับ คลิปนี้ครูจะสอนเขียนสมการไอออนิก นะครับ ว่าเมื่อสารประกอบไอออนิกมารวมตัวกันเกิดปฏิกิริยาแลกเปลี่ยนไอออนหรือว่า Double Replacement เนี่ย ผลิตภัณฑ์ที่ได้เป็นใครบ้างนะครับ แล้วก็สารประกอบไอออนิกตัวใดที่ละลายน้ำตัวใดตกตะกอนนะครับ เราก็ต้องทำนายให้ได้ด้วยเหมือนกัน นะครับ ก่อนที่จะทำนายได้เนี่ยเราก็จะต้องเอ่อรู้ก่อนว่าสารประกอบไอออนิกประเภทใดที่ละลายน้ำได้ประเภทใดไม่ละลายน้ำนะครับ ก็เขาทำสรุปมาให้นะครับนักศึกษาก็กดหยุดแล้วก็อ่านรายละเอียดนะครับเขาบอกว่าสารประกอบที่ละลายน้ำได้เนี่ย ก็จะประกอบด้วยเกลือของโลหะอัลคาไลน์ นะครับ หมู่ หนึ่ง เอ นะครับ ตัว อัลคาไลน์นี่ตัดนอนหนูก็รันทิ้งนะครับไม่มีนะนะครับ หมายความว่า ถ้าครูมี โซเดียมไนเตรต มันก็ละลายน้ำ ถูกไหมครับ โซเดียมไนเตรต ละลายน้ำโซเดียมคลอไรด์ละลายน้ำโซเดียม ซัลไฟด์ละลายน้ำโซเดียมโนบิตะ ละลายน้ำ ทันไหมครับโพแทสเซียมนารูโตะละลายน้ำขอให้มีโลหะอัลคาไลน์หมู่หนึ่งลีน่าขับรถเบนซ์ซิ่งฝรั่งเศส พวกนี้อยู่เกลือของสารประกอบไอออนิกพวกนี้ละลายน้ำหมดเลยนะครับ ทันไหมครับ เกลือแอมโมเนียมทุกชนิดละลายน้ำได้ หลักการเดียวกันเลยครับแอมโมเนียมไนเตรตละลายน้ำแอมโมเนียมคลอไรด์ละลายน้ำ แอมโมเนียมคาร์บอเนต ละลายน้ำแอมโมเนียมนารูโตะละลายน้ำแอมโมเนียมชิซุกะละลายน้ำแอมโมเนียมซูนิโอละลายน้ำนะครับ เกลือไนเตรตเกลือคลอเรตเกลือเปอร์คลอเรตเกลืออะซิเตต ละลายน้ำนะครับยกเว้นซิลเวอร์อะซิเตตโพแทสเซียมเปอร์คลอเรตละลายน้ำได้เล็กน้อย นะครับ เกลือคลอไรด์โบรไมด์ไอโอไดด์ละลายได้ยกเว้นเกิดเป็นซิลเวอร์คลอไรด์ไม่ได้ซิลเวอร์โบรไมด์ไม่ได้ซิลเวอร์ไอโอไดด์ไม่ได้พวกนี้เป็นตะกอน นะครับ เกลือซัลเฟตละลายน้ำครับยกเว้นเลดซัลเฟต นะครับแบเรียมซัลเฟตอย่างนี้เป็นต้นนะครับแคลเซียมซิลเวอร์ซัลเฟตละลายน้ำเล็กน้อย ทันไหมครับ อันนี้ต้องจำนะครับ ต้องจำนะครับ สารประกอบที่ไม่ละลายน้ำข้างบนมีแล้วนะครับนะงั้นเรามาฝึกเขียนสมการนะครับ การเปลี่ยนแปลงของไอออนิกดูทำยังไงได้บ้างนะครับครู enter ได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เขียนตรงนี้ก็ได้นะครับโพแทสเซียมโบรไมด์นะครับ เวลาเขียนให้แยกเนี่ยครูให้แยกไอออนเขาก่อน ก็กลายเป็นโพแทสเซียมบวก เขียนสวยหน่อยนะครับ กับโบรไมด์ลบซิลเวอร์ไนเตรตครับ ก็แยกเป็น เอ จี บวกกับ เอ็น โอ สาม ลบ ถ้านักศึกษาจะเขียนแบบนี้ได้นักศึกษาจะต้องจำไอออนจำชื่อของเขาให้ได้นะครับ ว่าสูตรของเขาคืออะไรบ้างนะครับ ประจุบวกประจุลบเท่าไหร่ ใครตัวห้อยอะไรเท่าไหร่นะครับ ปฏิกิริยาเกิด double replacement ครับ เกิดการเข้าคู่กันใหม่นะครับ เข้าคู่กันใหม่ เข้าคู่กันใหม่นะครับ K บวก เอ็น โอ สาม สามนะ ลบคูณไขว้สูตรเป็น เค เอ็น โอ สาม บวกกับ แต่มันบวกไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ไอออนลบไปทางด้านขวามือคูณไขว้สูตรเป็นซิน ซิลเวอร์โบรไมด์เกลือไนเตรตละลายน้ำทุกชนิดนะครับ โลหะอัลคาไลหมู่หนึ่งละลายน้ำทุกชนิดนะครับ งั้นตัวนี้ละลายน้ำครูก็เขียนเป็น เอ คิว ตัวนี้ก็ตะกอนนะครับ ในวงเล็บ solid ทันได้ทันไหมครับหนึ่งจะต้องเขียนสูตรเป็นพร้อมทำนายว่าใครเป็นตะกอนใครละลายน้ำได้ ทันไหมครับ เสร็จตัวอย่างไปละหนึ่งข้อ นักศึกษาก็ลองเขียนเองครับ หยุดคลิปนี้แล้วก็ทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ แล้วก็ครูเฉลย แต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็รอดูเฉลยตัวถัดไปก่อน แล้วก็หยุดคลิปลองทำเองบ้าง เหมือนเดิมเลยนะครับ แคลเซียมประจุสองบวกนะครับ คลอไรด์ประจุลบหนึ่งนะครับ โซเดียมประจุบวกหนึ่ง คาร์บอเนตประจุสองลบ อันนี้ครูจำได้นะ Double replacement ครับ Na บวก Cl ลบนะครับ โซเดียมบวกไปทางด้านซ้ายมือไอออนลบไปทางด้านขวามือ คูณไขว้สูตรเป็น NaCl คนนี้ละลายน้ำนะครับจำได้ไหมโซเดียมหมู่หนึ่งละลายน้ำทุกชนิด แคลเซียมนะครับ คาร์บอเนตสองบวกกับสองลบคูณไขว้สองบวกสองลบเหมือนกันก็ไม่ต้องเขียนประจุนะครับ ซี เอ ซี โอ สาม solid ทันไหมครับ ทันไหมงั้นต้องใช้ความรู้ประกอบกันหลายๆส่วนนะครับ แล้วก็จำเป็นจะต้องจำด้วยส่วนหนึ่งนะครับ Copper two sulfate นะครับ Copper two sulfate ก็ ซี ยู สองบวกครูรู้ว่าประจุสองบวกเพราะว่าซัลเฟตครูจำได้ว่าตัวมันมีประจุสองลบ ถูกไหมครับงั้น Copper ต้องมีประจุสองบวกเท่ากัน แอมโมเนียมไอออนนะครับครูจำได้ เอ็น เอช สี่ บวกซัลไฟด์ประจุสองลบนะครับ คูณไขว้เอ่อแอมโมเนียมนะครับเอ่อไอออนบวกอ่ะครูเขียนตรงนี้หน่อยนึงกันไอออนบวกไว้ทางด้านซ้ายไอออนลบไว้ทางด้านขวานะครับคูณไขว้นะครับ เอ็น เอช สี่ ต้องมีสองกลุ่มถูกไหมครับงั้นเขาเป็นเอ่อเป็นกลุ่มไอออนนะครับก็ใส่วงเล็บซะนะครับเกลือแอมโมเนียมละลายน้ำทุกชนิดก็ เอ็น เอช สี่ ในวงเล็บ สอง เอส โอ สี่ ในวงเล็บ aqueous นะครับส่วน copper two sulfide ก็สองบวกสองลบเหมือนกันนะครับก็ ซี ยู เอส ในวงเล็บ solid ทันไหมครับ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายละยังไงต้องลองทำเองบ้างนะครับไม่ลองทำไม่ฝึกไม่หัดทำข้อสอบไม่ได้นะนะครับครูขอใช้เวลาลบนิดนึงนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อโซเดียมบวกนะครับซัลเฟตประจุสองลบแบเรียมสองบวกนะครับ B Max จำได้ไหม B Max คาซากรถบ้านเละนะครับคลอไรด์ประจุลบหนึ่งคูณไขว้โซเดียมบวกคลอไรด์ลบเขียนเลยนะครับละลายน้ำเนาะเกลือของโลหะหมู่หนึ่งนะครับแบเรียมสองบวกซัลเฟตสองลบประจุเหมือนกันคูณไขว้นะครับไม่เขียนนะแบเรียม บี เอ นะซันโอ้โหไม่สวยเลยปกติก็ไม่สวยอยู่แล้วนะครับ บี เอ เอส โอ สี่ นะครับในวงเล็บ solid ทันไหมครับน่าจะหมดแล้วเนาะนะครับหมดแล้วงั้นครูให้พวกเรารู้จักก่อนเลยนะครับว่าสารประกอบไอออนิกที่ละลายน้ำได้น่าจะมีใครอยู่ในนั้นบ้างนะครับแล้วก็เขียนสมการไอออนิกเป็นนะครับพร้อมทำนายได้ว่าใครละลายน้ำใครเกิดเป็นตะกอนนะครับซึ่งนักศึกษาเข้าไปค้นใน Google ก็ได้ครูใช้เวลาหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับในการค้น Google นะครับ ก็เข้า YouTube เนาะหน้าเดสก์ท็อปรกนิดหน่อยนะครับ Google นะครับ แล้วก็อะไรล่ะ Double Replacement Reaction ลองเข้าไปดูคลิปนะครับ วิดีโอครูว่าสวยๆมีอยู่หลายอัน อยู่ไหนล่ะ หาเป็นสวยๆ ไม่รู้มีอยู่ในนี้ไหมนะครับอ๋อ ครูลืมไป เราเข้า YouTube เลยดีกว่านะครับ แล้วก็พิมพ์ Double หายไปไหนแล้วล่ะ Double Replacement Reaction ตึงนะครับ เเขาสอนเหมือนครูด้วย แล้วก็มี reaction อันนี้น่าจะสวยนะครับ เอ่อใครล่ะ Silver Nitrate กับโซเดียมคลอไรด์เกิดเป็น Silver Chloride ตะกอนถูกไหมครับ โซเดียมไนเตรตละลายน้ำได้ เข้าไปดูคลิปกันสั้นๆ สี่สิบเอ็ด วินาทีเองเนาะอันนี้เป็น lead iodide นะครับตะกอนสีสวยเชียว
Double displacement reaction of silver nitrate
เนาะ นักศึกษาลองค้นดูด้วยความรู้
sodium chloride.
เพิ่มเติม
We have a solution of silver nitrate, which is colorless.
ไม่ใช่ว่า ครูสอนแค่ไหน แค่ นั้น
We're going to add a
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองนะครับ คลิปนี้ครูจบเพียงเท่านี้นะครับ สอนพวกเราสืบค้นอีกต่างหาก สวัสดีครับ